ขอให้เน่าอะไรครับ
เน่าสุขภาพแข็งแรง
นะ อ๋อเน่าสุขภาพแข็งแรงพูดชัดๆพูดดังๆ
สุขภาพแข็งแรง
อ้าวเอาเป่า
ยายล่ะอุ้ยเดี๋ยวหนุนไป Happy Birthday to you ก่อน
มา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  เอาไง
มาเปลี่ยนกันตื่นมันหน่อยตื่นมันใหญ่เอา
Happy birthday to you
มันล้มโมล้มหัวข่อย
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Birthday Happy birthday Happy birthday to
เป่าไม่ละบาดเป่าเค้กเป่าแนวไหนล่ะ
เอาเป่าเอาเป่า
อ้าวเป่า
you
เป่าบักลา
เป่าเบิ่ง
เป่า
เป่า
เอา
เอาเป่าบักลาเป่าอ่ะ
เป่าที่ละลูก เอาอวยพรตากับยายสิเอาเป่า
เอาเป่าดู
ไม่ใช่บ่ไปแหละ
มันคือบ่ไป
เป่าใกล้ๆโอเค
เป่าที่ละ หนูเป่าที่ละลูก
เอาเป่า อันนี้เอาเป่า
ไปยิงไป
หัน
เอ้ยดำเลย
ไว้ไงสิเป่าให้มอดเบิดครับ
เก่งจังเล
เก่งจังเล
ย
นั่น
ย
นั่นบานเบิดบ่มึงบ่
อ่ะอวยพรตากับยายที่ละ
นั่นน้อย
อ่ะขอให้ยายอะไรลูก
ให้สุขภาพแข็งแรง
เอ
ว่าเท่านั้นบ่
แล้วยังไง
อ
ได้เท่านั้นบ่
ต่อ
น้อย
สองคนเลย
สองคนแล้ว
อ๋อสองคนเลยอ๋อ
เออรวยๆร่ำๆรวยๆนะ
อยู่กับกัปตันไปนานๆหนูจะเป็นเด็กดีกับตากับยายไหม
อยู่ อยู่กับตันไปนานๆจ้ะ
เฮ้ยบุญบุญพ่ายบุ
เป็นเด็กดี เป็นเด็กยังลูกหลานเหรอ
เป็นเด็กดีไหมครับ
เอ็กซี
เออ
เด็กดี